เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราอยู่ในเกม Zone4 กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทำคลิปนะฮะแนะนำมือใหม่แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยZone4 เนี่ยมันก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมีคนที่จะเริ่มสนใจที่จะเข้ามาเล่นใหม่ ก็จำนวนหนึ่งเลยเพราะทักมาถามผมนะครับว่ามันต้องคุ้มไหมอะไรยังไงอ่ะแบบทำของเล่นช่วงนี้คุ้มไหมผมว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ทำของเล่นแล้วค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดแล้วก็ ยังไงคือของมันถูกอ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่ของแพงแต่ว่าพอไปฟาร์ม M มาขายแล้วก็ M แพงอ่ะนึกออกไหมแต่ว่ากว่าที่เราจะทำของไปลงได้อ่ะแต่ก่อนมันต้องลงทุนแบบเป็นหมื่นอ่ะหลักหมื่นแต่ว่ามันก็สามารถคืนทุนได้ในเวลาแค่แบบ10วัน20วันแต่ว่าตอนนี้มันก็ลงทุนแค่หลักพันพันสองพันอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังคืนทุนได้ในเวลา10-20วันเหมือนกัน มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะโอเคในการทำของเล่นนะครับเพราะของมันถูกอ่ะ ก็ ก่อนอื่นเลยมือใหม่สิ่งที่ควรจะรู้นะถ้าอยากจะทำของเข้ามาเล่นเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเล่น แบบไหนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เข้ามาเล่นใน Zone4 น่าจะมาฟาร์ม M ขายแล้วตอนนี้ราคา M ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ที่ 25-26 บาทบางคน ผมแนะนำนะ คนที่เข้ามาเล่นใหม่ให้ฟาร์ม M ไปขาย ZM ดีกว่านะขาย ZM ดีที่สุดเพราะว่า ZM เขาขาย28 บาทแล้ว เขารับ25 บาทส่วนต่างมันแค่3 บาทเว้ยถ้าคุณไปขายข้างนอกอ่ะคุณขายได้ไม่เกิน26 บาทหรอก26 27 บาทอ่ะ27 บาทก็ไม่มีใครรับแล้วเขาไปซื้อ ZM 28 บาทดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคุณเอา M ไปขายให้ ZM แล้วซื้อ M กับ ZM อ่ะมันจะทำให้เกมอ่ะไปได้เรื่อยๆเว้ยคือระบบนิเวศในเกมระบบ M ระบบการซื้อขายของในเกมมันก็จะไปได้เรื่อยๆคุณก็จะฟาร์ม M ออกมาขายได้เรื่อยๆแล้วก็ไปขายให้ ZM อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ซื้อกับ ZM อย่างเงี้ย เอาละเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำของกันดีกว่าคุณต้องรู้ก่อนผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าจะทำของไปเล่นแบบไหน1 PVP 2 ฟาร์ม M นะฮะถ้าจะ PVP ก็ ไปดูในกลุ่มเลยเขาจะมีของแบบขายทั้งเซตของหนักๆนั่นแหละซื้อของพวกนั้นหนักๆเอาไปเล่นเลยคือไม่จำเป็นว่าต้อง fix แบบไหนขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นสไตล์ไหนเล่นสายสมดุลสายโจมตีหนักๆหรือสายป้องกันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราแต่ว่าถ้าจะเป็นสาย ลงดัน มันต้องทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเว็บนี้ให้ดูอ่ะนี่ถ้าจะเป็นสายลงดันเนี่ยของมันไม่จำเป็นต้องทำให้ มันไม่จำเป็นต้องทำสุดทำหนักมันทำแค่เราพอใจก็พอหรือว่าทำแค่ให้มัน ลงดันได้มันก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นงบมันก็เลยจะไม่บานปลายเหมือนสาย PVP สาย PVP เนี่ยมันทำไปได้เรื่อยๆเลยของอ่ะยิ่งเงินเยอะยิ่งทำได้เก่งอ่ะแต่ว่าสายลงดัน มันไม่จำเป็นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนสายลงดันนะฮะ ก็คือ หัวใจหลักเลยคือ เราทำของให้ damage แรงอีโจ๊กทีเดียวตายพอ นั่นแหละคือหัวใจหลักเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำของแรงแค่ไหนให้อีโจ๊กทีเดียวตายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เวลาเราไปลงดันอ่ะ เราจะใช้ E เว้ย เราจะกด E คือท่าพิเศษ ท่าพิเศษมันจะใช้ status ตรงนี้ในการคำนวณ damage คือ Special เนี่ย Special Attack Attack Special ตรงนี้ เราต้องบวกค่า Special เยอะๆ เพื่อที่จะ ให้มัน E แรง อ่ะ เรามาดูกัน ก็ อันนี้จะเป็นเว็บที่เขาเอาไว้คำนวณค่า damage ว่าเราต้องมี damage Special Attack เท่าไหร่ ถึงจะตีบอสโจ๊กเกอร์ทีเดียวตาย ผมตีไว้นะประมาณ 1,800 แล้วก็ E เนี่ยบวก 8 cri อยู่ที่ 110 แล้วก็ต้องมีฉายาด้วย แล้วก็ลง 4 ตัว แน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าใครอยากจะฟาร์มเนี่ย เป็นสายฟาร์ม ต้องลง 4 ตัวนะ แนะนำลง 4 ตัวนะ อย่าลง 3 ตัว แบบว่า คอมเครื่องหนึ่งอะมันจะลงได้ 3 ตัว ให้คุณหาคอมกากๆสักเครื่องอะ มาตั้งไว้แล้วก็เปิดตัวไก่อีกตัวหนึ่งอะมันจะคุ้มกว่าลง 3 ก็ อ่ะ นี่คือเว็บคำนวณนะ สมมุติว่าเรามีทำของไปถึง damage special attack อยู่ที่ 1,800แล้วใช่ไหม E บวก8 cri damage 110 แล้วก็มีฉายาด้วย 4 ตัว ถ้ามันขึ้น แบบนี้แสดงว่า โจ๊กไม่ตาย เรา E ใส่โจ๊กทีเดียวไม่ตาย เราก็เพิ่มอีก 1,900นี่ตายแล้ว ถ้ามันติดลบบอสถึงจะตายนะ ถ้า damage ตรงนี้ขึ้นติดลบ แสดงว่าเราสามารถ E ใส่โจ๊กเกอร์ทีเดียวได้ตายแล้วนะฮะ แล้ว อ่ะ โดยประมาณคือแบบนี้ มี special 1,900 E บวก8แล้วก็ cri damage 110 แล้วเราจะทำของให้ status ตามนี้ได้ยังไงล่ะ ก็ ง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่เกม อย่างแรกเลยผมแนะนำให้ใส่เซต นะฮะ เซตที่ผมแนะนำนะฮะ เป็นเซตผสมเก่า ก็คือมือใหม่สายประหยัดนะ อยาก save งบที่สุดนะ อันนี้ผมไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะทำของบวก special เน้นบวก special อะไรไง ผมแนะนำให้มือใหม่เข้าใจง่ายที่สุด เซตนี้เจโน นี่เซตนี้ถ้าไปหาตามกลุ่มนะครับผมครบเซตน่ะเดิมๆมาอยู่ที่ประมาณ 400ถึง500 บาท แต่ถ้าบวก 7 นะฮะ ประมาณ7ถึง800 บาทนะฮะ ผมแนะนำว่าไปเอาบวก 7 บวก 8 เลยดีกว่านะฮะ นี่เซตนี้มันถูกมากหรือมาส่องเนี่ยมาส่องดูแล้วก็ดึงไปทีละชิ้นก็ได้ ไม่แพงไม่แพงเซตเนี้ย เซตนี้ถูกมากนี่เห็นไหม นี่ซื้อเดิมๆในส่องก็ได้เนี่ยซื้อเดิมๆแพงแค่แหวนอย่างเดียว ซื้อเดิมๆในส่องไปประกอบร่างกันให้มันเป็น 9 ชิ้นเนี่ยก็ได้ ทำไมเราต้องใส่เซต เราใส่ของแยกชิ้นแบบ เราใส่ของแยกชิ้นได้ไหมว่าดูว่าชิ้นไหนบวก Special Attack ก็เอาชิ้นนั้นมาใส่แบบนั้นก็ได้ครับ แต่ถ้าใส่แบบนั้นอ่ะ เราจะต้อง แบบ ยังไงอ่ะ คือมันไม่ได้ต่างจากการซื้อ เซตใส่เว้ยอ่ะมาเรามาดูเซตนะ เซตมันก็จะมีของแค่บางชิ้นที่บวก Special Attack ใช่ไหม แต่ว่าข้อดีของการใส่เซตคือมันจะบวก skill ให้เรามา1ขั้น เห็นไหม ถ้าใส่ครบ 9 ชิ้นเนี่ย เราจะได้ skill บวก 1 ขั้น skill บวก 1 ขั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราใส่ skill บวก 7 มันก็จะกลายเป็นบวก 8 อย่างที่เรามาคำนวณตรงนี้ เขาบอกว่าอย่างที่หน้าคำนวณใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้ skill บวก 8 เรา ก็จะ E บอสโจ๊กเกอร์ตาย แต่ถ้า อันนี้หมายความว่าถ้าเราใส่เซตเนี่ย เราใส่แค่บวก 7 พอ skill เราจะกลายเป็นบวก 8 มันก็จะประหยัดงบเข้าไปอีก แต่ถ้าเราใส่บวก 8 มันก็จะกลายเป็นบวก 9 เนี่ย มันก็จะตาย หมายความว่าเราอาจจะไม่ต้องทำถึง1,900ก็ได้1,800ก็ตายแล้ว เอ้ย1,800ก็ตายแล้วเหรอ1,700ก็น่าจะตายมั้ง เนี่ย1,700ก็ตาย ถ้าเรามีเซตอะ1,600 1,600ก็ตาย 1,600ก็ตาย ถ้าเรามีเซต เราใช้ E บวก 8 แล้วเซตมันจะทำให้เป็นบวก 9 เองเอฟเฟกของเซตอ่ะมันจะเพิ่มเป็นบวก 9 เราก็จะทำของแค่1,600ซึ่งของ Special Attack 1,600เนี่ย มันดันง่ายมากเลยครับ มันดันแบบนิดหน่อยมันก็ถึงแล้ว เซตทั้งเซตเนี่ย น่าจะบวก ถ้าเป็นบวก 7 ทั้งเซตนะ มันน่าจะเพิ่ม Special มาประมาณ พันเกือบ พันอะพันพันนิดๆน่ะแล้วก็ไปใส่ของ DE นิดหน่อยของ DE นี่ มันก็จะมีหลายชิ้นนะที่เพิ่ม Special Attack อ่ะเดี๋ยวผมจะ search ให้ดู อันนี้ ผมจะไม่แนะนำเจาะจงนะว่าควรเอาชิ้นไหนดี แต่ว่าผมจะ search ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าของชิ้นไหนที่มันบวก Special Attack นะ อย่างประดับเนี่ยก็จะมี Devil Boy Hat ครับ Devil Boy อ่ะ D V Devil Boy Hat ประดับนะฮะ เป็นประดับติดหัว Devil Boy Hat ที่ราคาถูกแล้วก็บวก Special Attack กับ Crit Damage หัวใจสำคัญเลยคือ อะไรก็ได้ที่บวก Special Attack กับ Crit Damage นะฮะ ไหนวะ อ๋อ ไม่มีอ่ะ หมดขาดตลาด <laughs> Devil Boy Hat ขาดตลาดฮะ ถ้ามันไม่มีเราก็เอาอย่างอื่นแทนก็ได้ อ่ะ ไม่มีช่างมันเราไปดูอย่างอื่น ก็ อย่างถ้าติดหลัง ติดหลังก็จะมีเนี่ย ติดหลัง ติดหลังของ ผีดิบเนี่ยบวก 7 เห็นไหมบวก 7 มันก็แค่ 3M 4M อะไรเงี้ย 2M 3M เห็นไหมแล้วก็บวก Special Attack แล้วก็ Crit Damage ก็ถือว่าครบถ้วนนะฮะ ครบถ้วนตามที่เราต้องการเนี่ยมี Special แล้วก็มี Crit Damage อันนี้คือส่วนหลัง มันก็จะมีไอเทมหลายหลายอันนะที่บวกแบบนี้ที่บวก Special ด้วยแล้วก็ Crit Damage ด้วย แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะฮะอ่ะอย่างแหวนก็จะมี Element ใช่ไหม มีป่ะ ไม่มีขาย Element ไม่มีขาย Element ก็จะบวกSpecial Attack แล้วก็ Crit Damage ด้วย แต่ไม่มีขาย แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงครับ คือของอ่ะ มันจะมี แล้วแต่ช่วง ถ้าช่วงไหนที่เขาอัพของเข้าไปในไข่ คนก็จะไปเปิดกันอ่ะ แล้วของพวกนี้มันก็จะมี เราต้องมาส่องดูเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้ามันไม่มีเราก็เอาอย่างอื่นมาทดแทนได้ แต่แหวน ถ้าเป็นแหวนแมวอ่ะ ผมไม่แนะนำนะสำหรับใครที่จะฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าแหวนแมวอ่ะมันจะบวกแค่ไอ้นี่เว้ย มันจะบวกแค่ crit damage เว้ย แล้วถ้าเราอยากได้ที่มันเอาไปเล่นได้อ่ะ เราต้องทำให้มันเป็นอเยอะๆเว้ย มันถึงจะพอเล่นได้ ถ้าบวก 7 อปกติอ่ะ ผมว่ามันไม่พออ่ะ เออ มันไม่พอ สำหรับสายลงดันนะ อันนี้สำหรับสายลงดันนะ คือ เราต้องไปเพิ่มของอย่างอื่นให้มันหนักๆอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้ลองสำรวจตลาดดูแล้วกันเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมก็จะมาส่องดูคนอื่นเนี่ยว่าเขาใส่อะไรกันแล้ว มัน damage แบบไหน ผมก็จะจดไว้เนี่ยเห็นไหมผมก็จะจดไว้ เนี่ยผมก็จะจดโพยไว้เนี่ยว่า เนี่ยฝั่ง DE จะมีอะไรบ้างมีประดับเนี่ยที่ผมเล็งไว้ก็จะมีDevil Boy Hat หลังเฟนไฟแหวน Element หน้า Tiger เนี่ย ผมล็อบโฮสเนี่ยผมล็อบมีขายไหมแต่ก่อนมีขายเยอะมาก มีแต่ว่าโอ้โหมีเดิมๆอ่ะเดิมๆ 5M เห็นไหมบวก special 100แล้วก็ crit damage 5คือเราไม่ต้องไปสนใจ status อย่างอื่นเลย ถ้าเราจะทำของลงดันนะ เราสนใจแค่มันบวก special attack ไหม แล้วก็บวก crit damage ไหม แค่นั้นพอ เราสนใจแค่ 2 อย่างนี้พอนะฮะ ก็ถ้ามันมี 2 อย่างนี้ก็แสดงว่าสามารถเอาไปเล่นได้ อ่ะหน้า Iron เนี่ย หน้า Iron เนี่ยมีขายเยอะถูกด้วยหน้า Iron เนี่ยสมควรเอาไปเล่น เห็นไหม 2M บวก7ด้วยเนี่ย มี special 100 แต่ไม่มี crit damage แล้วเราก็ไปหา ลูกแก้วขาวมายัดเองก็ได้นะ crit damage นะเดิมๆเนี่ยแค่ 1M กว่าๆนะ ประมาณนี้ แล้วก็ ฉายาอันนี้สำคัญนะฉายา อยู่ตรงไหนวะ นี่ ฉายา Fantastic Fight สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเป็นสายฟาร์มนะ แนะนำว่าให้ทำฉายาซะมันมีคลิปคนอื่นที่เขาสอนทำฉายาเยอะมากอยู่ใน YouTube ลองไปหาดูแล้วทำตามถามว่าทำยากไหมค่อนข้างยากพอสมควรสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแต่ว่าค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นคนที่อยากจะ กูไม่มีอะไรทำแล้วหรอกกูอยากจะมาเล่นเกมแบบจริงๆจังอะทำแป๊บๆก็เสร็จแล้วเพราะว่าอันนี้ผมไปรับจ้างเขาทำนะเขาทำให้ผมอยู่ประมาณ3วันก็เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ารับจ้างไปหาคนที่เขาจ้างทำอะ เราก็จะเสียเงินเพิ่มนึกออกไหมแต่เราจะประหยัดเวลามันก็ไม่ประหยัดเวลาหรอกมันก็เขาก็ใช้เวลาในการเล่นเหมือนกันแต่ว่า เราจะไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องพวกนี้เรื่องการทำฉายาคือที่ผมจ้างอ่ะเพราะผมไม่มีเวลาแล้วก็ผมไม่อยากทำเองด้วยคือมันจุกจิกมากนะกว่าจะทำเสร็จเนี่ยการทำฉายาเนี่ยแต่สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้ไหมมันทำได้ ถ้าใครที่ไม่อยากจะเพิ่มงบในการทำของมาเล่นเกม Zone4 ก็ไปทำฉายาเองซะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็อ่ะยอมเสียเงินให้จ้างเขาไปทำไปพอเขาทำเสร็จแล้ว เราก็มาทำของทำอะไรเล่นแล้วก็ค่อยหาทุนคืนทีหลังอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะอันนี้ผมจ้างทำตอนนั้นผมจำได้ว่าประมาณ700บาทหรืออะไรเพราะว่าผมทำไปแล้วส่วนหนึ่งมันก็เหลืออีกส่วนหนึ่งที่เขาต้องทำต่ออะไรเงี้ยเขาคิดผมประมาณ700บาทเนี่ยใช้เวลาประมาณ3วันก็ถือว่าโอเคนะโอเคกับ แล้วก็ ฉายาต้องมีหนึ่งเลยเซตอ่ะเซตเนี่ยผมแนะนำเป็นเซตนั่นแหละ ผสมเก่าเจโนไซเจโนซิต เจโน เซตนี้ เพราะอะไรถึงเป็นเซตนี้เพราะว่ามันถูกมากครับผมแต่ว่าถามว่าความสามารถในเซตนี้ดีไหมมันดีนะ status ของเซตเนี่ยค่อนข้างที่จะดี ดีเลยแหละ แล้วก็อาชีพที่ควรเล่นที่จะเป็นสายฟาร์มก็แน่นอนอยู่แล้วว่าซูโม่ฮะผม ซูโม่เนี่ย skill มันก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็ใช้แค่ บวก7ก็ได้แล้วก็ใส่เซตมันก็จะกลายเป็นบวก8แต่ว่าเราก็จะต้องดันของอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องซื้อ skill เยอะซื้อแค่ 2-3 skill พอ อย่างของผมเนี่ย ผมก็ใช้แค่ เนี่ยลง D หน้าลง D หลังแล้วก็ E แค่นั้นเองเฮ้ยแล้วทำไม E ผมหาย E ผมหายไปไหน อ่ะ เนี่ยผมก็ใช้อยู่3 skill เห็นไหม3 skill พอแล้ว skill 2อันเนี้ยตอนแรกเป็นบวก7ด้วยนะ ผมมาบวกเพิ่มขึ้นเองเป็น8นะพอไปฟาร์มแล้วแบบได้กันแตกมาเวลามีกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ค่อยมาบวกเพิ่มขึ้นเป็น8เองก็พอแล้วบวกแค่8ก็พอแล้วครับมัน ถ้าไม่จะเอาไปเล่นเพื่อที่จะสู้กับคนอื่นให้สู้เขาได้อะมันก็บวก8ก็น่าจะพอแล้วนะ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรแล้ว นะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาเล่นสายฟาร์มก็ประมาณนี้ เข้าไปในเว็บนี้ซะ แล้วก็กดลองคำนวณดูว่าตัวเองจะทำของ ประมาณเท่าไหร่นะฮะ แนะนำอย่างแรกเลยคือใส่เซตผสมเก่านะฮะประมาณ 600-700 บาทนั่นแหละบวก7หาซื้อบวก7เลยที่เขาบวกมาแล้วอ่ะเชื่อผม ประหยัดกว่านะฮะแล้วก็ทำสเปรย์เนี่ยทำสเปรย์ให้ถึงสัก 1,600 แล้วก็E เนี่ยใส่เป็นบวก8มันก็จะเพิ่มกลายเป็นบวก9 crit damage ก็110เวลาหาของก็ไม่ต้องคิดอะไรมากของที่มันเป็น DE อ่ะก็ ส่องในตลาดดูเลยว่าอันไหนบวก Special Attack กับ crit damage แค่นั้นพอ ส่องดูแค่นั้นพอไม่ต้องไปดูอะไรเยอะแล้วนะฮะนี่แต่ถ้าเราไม่ใส่ฉายาเนี่ยมันจะต้องดันไปถึง 1,900 ป่ะ 1,900 ก็ไม่ตาย ต้อง 2,000 เนี่ยเห็นป่ะถ้าเราไม่มีฉายามันต้องดัน special ไปถึง 2,000 ซึ่งการดัน special ไป 2,000 เนี่ย มันทำได้แต่เซตมันก็ต้องหนักพอสมควรนะเซตมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรมันก็จะเปลืองงบขึ้นไปอีกแต่ว่า ลองเอาไปเฉลี่ยกันดูสมมุติว่า คุณ จ้างเขา ทำฉายา800 บาท แต่ว่าถ้าคุณไม่จ้างอ่ะคุณก็เอา800 บาทมาเพิ่มของตรงนั้นแต่ผมแนะนำว่าทำฉายาดีกว่ามันจบทำฉายาเลยมันจบอยู่แล้วฮะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปแนะนำมือใหม่ที่อยากจะเล่น Zone4 สายฟาร์มหรือว่าสายต่อสู้สายต่อสู้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะคุณมีเงินคุณก็อัดเข้าไปเลยอัดของเข้าไปเลยแต่ว่าสายฟาร์ม ก็อย่างที่ผมบอกทำแค่ให้ e-boss โจ๊กเกอร์ทีเดียวตายพอหลังจากนั้นพอคุณฟาร์มเสร็จแล้วคุณมีทุนมีอะไรค่อยๆไปอัพของอีกทีนึงก็ได้นะฮะมันไม่จำเป็นต้องทำของเวอร์ถ้าคุณจะเอาแค่ฟาร์ม M ฟาร์มโรงแรมอ่ะคุ้มสุดแล้วนะ หลังจากถ้าอยากไปลง Grave ลงอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงลง Grave อ่ะมันก็ถึงจะต้องทำของโหดๆเพราะว่า มันต้องทำเวลานะลง Grave ถ้าของโหดเวลามันก็เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่า Grave อ่ะ ผมแนะนำว่าให้เป็นการเล่นสายฟาร์มในระยะหลังดีกว่าระยะแรกให้ทำแค่นี้ก่อน ทำแค่พอตีโจ๊กทีเดียวตายก่อนแล้วก็ไปเล่น Sup เล่นโรงแรมเล่น Road เล่น hard อะไรอย่างนี้ก็พอถ้าอยากจะมาลง Grave เนี่ย แนะนำว่าให้เป็นแบบ เราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเราอยาก เพิ่มขั้นให้ตัวเองให้มันเก่งๆขึ้นก็ ค่อยอัพของแล้วไปลง Grave ลง Grave จะ ใช้ทุนค่อนข้างที่จะเยอะกว่าลงดันทั่วไปนะแต่ว่ามันก็จะคุ้มกว่าอยู่แล้วแหละแล้วก็เร็วกว่าด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel เราคืนนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย